สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้พามาดูชุดคานขวาง MU-X 2021 นะคะ ลูกค้านะคะต้องการที่จะเอาไปติด เพื่อไปบรรทุกแป๊บบรรทุก ท่อบรรทุกเหล็กนะคะ ลูกค้าเลือกคานขวางทรง RB03 สีดำนะคะ ใช้ยาเจ้าปีกเครื่องบินนะคะ ทิ้งระยะห่างพอสมควรนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกของยาวนะคะ พวกท่อพวกเหล็กพวกแป๊บนะคะ คานขวางทรงนี้นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ ลูกค้าบอกว่าลูกค้าทำเกี่ยวกับผ้าม่าน บางทีจะต้องบรรทุกบันไดนะคะ นี่ก็ใช้ MU-X นะคะ ขับสบายนั่งสบายนะคะ มาติดคานขวางของเรานะคะ บรรทุกได้สบายใจหายห่วงเลยนะคะ สวยงามไหมคะ สวยงามมากค่ะ ย้ำนะคะ คานขวางทรง RB03 สีดำนะคะ หนาแข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะคะ เดี๋ยวไปพาไปดูด้านบนนะคะ ค่ะจับตรงรุ่นนะคะ ดูนะ นี่ด้านบนนะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ แข็งแรงค่ะ รับรองค่ะ อันนี้ไม่ต้องเจาะรถนะคะ หนาสวยงามแข็งแรงค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ สวัสดีค่ะ